สวัสดีค่ะมาพบกับเอมค่ะ ประกาศขายบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นนะคะสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งโรงจอดรถนะคะ พื้นที่ประมาณ สิบแปด ตารางวาค่ะ หลังนี้เจ้าของบ้านขายเองเลยนะคะ ประกาศขายพร้อมผู้เช่าไปเลยค่ะ เก็บค่าเช่าเดือนละ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ให้ผู้เช่าผ่อนธนาคารต่อให้เราได้เลยนะคะ ไม่ต้องล้วงเงินในกระเป๋าเราผ่อนแบงค์นะคะ แถมยังได้กระแสเงินสดเข้ากระเป๋าเราทุกเดือนด้วยค่ะ หลังนี้จะอยู่ตรงพฤกษาวิลล์ สิบหก คลองสาม ติดถนนใหญ่ข้างหน้าเลยนะคะ ใกล้กับร้านโกดังรังสิตข้างหน้านี่เองค่ะ ข้างหลังฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ไม่ต้องเข้าไปในเลียบคลองนะคะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ใครที่ได้หลังนี้นะคะ ยังไงกำไรแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนี่เองนะคะ ราคาประเมินที่ดินขึ้นทุกปีค่ะ ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ฟรีค่าโอนค่ะ สามารถต่อรองได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในบ้านกันเลยค่ะ ก็จะมีห้องครัวนะคะ ห้องครัวใหญ่และกว้างมากๆเลยค่ะ แถมเฟอร์นิเจอร์ให้ทางบ้านเลยนะคะ หลังนี้รับรองคุ้มมากๆเลยค่ะ มีไมโครเวฟนะคะ เครื่องซักผ้านะคะ แล้วก็มีซิงค์น้ำ มี มีแอร์หนึ่งเครื่องนะคะ มีโซฟา โต๊ะทานข้าว ทีวี ตู้เย็นนะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็มีเตียงนอนนะคะ มี มีที่นอนใหญ่ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตู้เย็นนะคะ นี่นะคะ บ้านยังสวยอยู่เลยนะคะ น่าอยู่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูข้างบนบ้านนะคะ ตามมาเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ข้างล่างเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมข้างบนบ้านกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่จะมีสามห้องนอนนะคะ นี่นะคะ ห้องนอนใหญ่ค่ะ มีแอร์หนึ่งเครื่องนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าค่ะ เห็นไหมคะ เฟอร์นิเจอร์ซื้อใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าตอนที่เราปล่อยเช่าเราก็ซื้อเข้าบ้านหมดเกือบแสนเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ รับรองใครได้หลังนี้คุ้มมากๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าไม่ต้องซื้ออะไรเข้าบ้านเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวจะพามาดูห้องนอนกลางนะคะ ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ มี อ่า เตียงนอนนะคะ มี มีที่นอนใหญ่ให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีห้องนอนเล็กตัวนี้นะคะ บ้านน่าอยู่มากๆเลยค่ะ สะอาดสะอ้านนะคะ เดี๋ยวมาชมทางนี้กันเลยค่ะ อ่า ห้องน้ำนะคะ นี่จะเป็นห้องน้ำข้างบนค่ะ มีฝักบัวนะคะ มีซิงค์อ่างล้างหน้านะคะ อ่า ลงมาดูข้างล่างกันเลยค่ะ ข้างล่างก็จะมีโซฟาโต๊ะทานข้าวนะคะ มีตู้เย็นนะคะ แล้วก็มีไมโครเวฟเครื่องซักผ้าข้างหลังในครัวนะคะ ต้องการบ้านนะคะ สามารถติดต่อมาได้